ยาฮูไปหนึ่งแคทขอรีกัน
เท่าไหร่อ่ะ
อ่ะเอางี้ดีกว่า25,000รอบเปล่า
25,000รอบก็รอบละ20,000
ห้ารอบ ไม่ใช่เอาห้าเกมแล้วก็ถ้าแคทแพ้
50,000ไปเลย
20,000
50,000
30,000ไปอ่ะ30,000
เอาสุดๆ 40,000
สุดๆแล้ว 30,000สุดๆ30,000
35,000เอาจบ
มี35,000ได้โอเค 35,000ไปตามนั้น
โอเค 35,000 อ่ะ warm ก่อนไหมต่อยก่อนไหม
ไปเริ่มแคททำได้
warm ก่อนได้ warm ก่อนไหม
เอาวอร์มก่อนได้ครับ
เออ warm กับบังก่อนก็ได้ครับต่อยกับบังเล่นก่อนเลย
มา แต่บังไม่ตึงอ่ะ
ก็ warm เฉยๆคิดมาก
ใครตึงอีกป้ามีใครตึงอีกป้าขอวอร์มหน่อย
เฮ้ย เออ
มาดีมาดี
โอมะ
ครับพี่ชาย
มานี่เลยมาพี่เลย
แป๊บนึง
ไอ้เอาคุณตำรวจ อ่ะลองอ่ะน้องผม
มาดิมาดิ
เอาโอมะลอง
เอามา
น้องคนไหนพี่
นี่ไงตำรวจ
นี่ผม
โอ้
ลองกับแคทมา
เอาจริงเหรอ
ลองดูเออลอง
ลองกับแคทมา
ตำรวจแพ้โอมะ50หาวะ10 win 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 40,000 50,000ไปละ10 win
เออขนมต้มขนมต้มขอต่อยตำรวจแป๊บนะครับรอสักครู่นะครับ
พี่ตำรวจครับ พี่
อ่ะนี่แล้วก็เออบัง
พี่ตำรวจครับขอต่อยเดิมพันได้ไหม
บัง บังต่อยกับน้องคนนี้ได้ครับน้องเขาต่อยไม่ค่อยเป็นบังก็ต่อยไม่ค่อยเป็นอยู่ต่อยกันด้วยกันได้ เออ เออคุณผู้หญิงหาคู่หรือเปล่าครับเดี๋ยวคุยให้ไหม ต่อยหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะไม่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 
ครับ เท่าทีฮะเยี่ยมตัวน้อง ให้วอร์มตำรวจแบบ ผมอยากได้ก็ผมอยากได้อะไอ้เหี้ย ไม่ผมจะส่งให้ผู้ชายผมไม่ซ้อมผมไม่ต่อยแล้วผมจะดูต่อย
อีกสักวินไหมครับ อ้าวอยู่เหรอแป๊บนะ
โดมา โดมาสาว โดมาสาวซะ
ว่า
ไปตอนไหนครับ
มาครับไปไหนแล้วอะ
ไปตอนที่ขนม
ออกมาไปแล้ว
ครับครับได้ครับพี่ชาย
มา
ทะเลาะกับน้องชายผมเหรอครับ
เลิกกันค่ะไม่ได้ทะเลาะ มันบอกไม่ถูกอ่ะ
มันบอกไม่ถูก แล้วไม่ถูกคือใครครับ
เอามาไม่ถูก
มันบอกไม่ถูก ออกมาไม่ถูกแล้วไม่ถูกคือใครสรุป
เอามา พี่อย่าทำหนูหลงได้ไหม
เอา แล้วสรุปได้ฝึกก่อแตกยังฮะ
พยายามฝึกแล้วมันไม่ติดอ่ะ
แต่ต่อยเก่งนะถือว่าต่อยเก่งเลยแหละ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ แต่ต้องฝึกก่อแตกยังไงก็ต้องฝึก ที่นี่ต้องใช้นะ จะแย่ ไหวหรือเปล่า
ไหวไหวไหวมันแบบเปิดอะอยากรู้แก้ไงมัน
ไหวหรือเปล่า
ไอ้แคทเสียตังค์ ครับป่ะ
หลงคือหลงทาง หลงคำพูดครับไม่ได้หลงเรา แล้วปกติต่อยบ่อยไหมครับ
ก็ไปฝึก
ไม่ใช่ที่นี่
บ่อยอยู่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ไปที่อื่น
ที่ไหนล่ะครับ
ซาเวย์ค่ะ
อ๋อ ผมว่าถ้าจะต่อยสคริปต์ก็แต่ถ้าฝึกก่อแตกที่นู่นฝึกได้ไหมครับ
ฝึกได้
อ๋อโอเคครับ
บางทีมันเหมือนมันฟุกว่าติดบ้างไม่ติดบ้าง
ฝึกให้มันชินมันก็น่าติดสบายนะครับผมว่าแต่ต้องใช้เวลาหน่อยแหละผมเข้าใจ
อ้าวผมแพ้
จะต่อยห้า win จริงเปล่าหรือเอา10 win ดีพวกเรา
หาเอาไงอะพี่ว่าไงอะ
จะสิบ ถ้า10 win ก็จะได้เรื่อยๆ10 win 40,000เข้าใจปะล่ะ
40,000ด้วย
40,000ถ้า10 win 40,000
อ่าอัตรา40,000ก็ได้10 win ก็ได้ครับมา
เอาเลยปะเอาเลยไหม
อะไรก็ได้ครับมา warm win แรกเปล่า warm win แรก
no warm
โอเคได้อยู่แล้ว
เพราะเรา warm คนอื่นไปแล้ว
ตอนนี้กูพุ่งเกินมึงช่วยมาหยุดกูทีอย่ามัวแต่น้ำลายมึงลองมาหยุดกูทีนะพูดถึงแบงค์พันนะพวกมึงหมดแต่กูมีจะกี่ปีกูก็ไม่ตายมึงมาสยบกูทีตอนนี้กูพุ่งเกินมึงช่วยมาหยุดกูทีดิอย่ามัวแต่น้ำลายมึงลองมาหยุดกูทีนะพูดถึงแบงค์พันนะพวกมึงหมดแต่กูมีจะกี่ปีกูก็ไม่ตายมึงมาสยบกูที
เกลียดกูแล้วไงตอนนี้กูอยู่กับ NA ประเด็จการกูไม่เอาเดี๋ยวกูจะหยุดมันเองไอ้ก้อนนะแบงค์เจ้าให้เขามาอยู่ในกางเกงบิดตามกูไม่ทันมึงเลยต้องจบไปตามเกมแต่กูไม่ตามใครกูทำมันตามใจและกูก็ไม่รู้ว่าพวกมึงเป็นใครทำไมกูต้องฟังทำไมต้องสนใจจะหยุดกูได้ไงมึงไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่แม่แค่เพิ่งสตาร์ท
ตามใจ แป๊บนึง ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยวผมรีเวลาแป๊บนึง
ฟาด feeling เลยแต่ฟาดก็เรามันคนละคาดบางคนมันรักเราแค่ตอนเราสุขเรามีเหลี่ยมตามมันให้ทันมึงไม่ได้หลอกกูฟรีแค่อยากให้มึงได้เข้าใจว่ากูไม่เหมือนใครอย่าคิดที่จะขวางตอนที่กูไม่สนใครไม่กลัวมึงลูกใครอยากไปก็เข้ามาทำไมต้องลีลาพวกมึงมันไม่มีปัญญา
เออ เริ่มชวนมาดูเลย เออออกมา
โอ้ย
เริ่มชวนดูเมื่อกี้พี่จะต่อยเดิมพันกับตำรวจดูเปล่า10 win
พี่จะต่อยโดนทับตำรวจเหรอ
ใช่
พี่ผมดูผมดูผมดูน้องดูเปล่าน้องดูเปล่าดูเปล่า
ดูครับดู
แต่ผมไม่เล่นนะ อะไรที่เสียตังค์ผมไม่เล่นนะ
เข้าไปเลย เข้าสุด ฮัลโหลครับ
ฮะ
คนผู้ชายเสื้อฟ้าเขาจะเข้าไปข้างในก่อนนะครับไปไหมครับ
โห
โอเคฮะ
โอเค
เดี๋ยวไม่จ่ายให้เขาไหม เฮ้ย ชื่ออะไรขนมป่ะใช่ป่ะ ถ้าสมมติไอโชว์ถ้าสมมติถ้าเขาจะเข้าอ่ะผู้หญิงเขาให้เขามึงจ่ายให้เขาด้วย
ได้
เลี้ยงน้องๆให้หมดเลย
อ๋อขนมเค้กไม่
อืม
กูทำมาตั้งนานและมีปัญหาเต็มโจทย์ตอนกูล้มที่พวกเธอเต็มหมดน้ำลายพ่อมึงก็เอาไปใส่เต็มกดแล้วมึงอย่าทำเป็นหน้าตึงเมียมึงขี้กากเต็ม
กับตำรวจไม่ต้องอ่อนให้เด็ดขาด
กู46แต่เมียมึงโดนกู69มึงโดนกูนำไป6เท่าตอนกูตังเป็นปึกพวกมึงไม่มีตังแดกเหล้า เก็บปากพวกมึงไว้แดกข้าวและกูยังเหมือนเดิมกับคนที่เดิมกับกูมึงมันหน้าเงินทำไมไม่ลองกลับใจใครที่ไม่เหมือนเดิมมึงก็ลองย้อนกลับดูแต่ไม่มีใครสนใจกูจะไม่ย้อนกลับไป
พี่สอนก่อแตกคร่าวๆนะเพราะพี่ไม่ใช้อ่ะ โอเคป่ะเพราะพี่ไม่ ว่า ใช้เป็นบัก
ก็เนียนแน่ you know me
เฮียผมไม่เคยบอกให้ผมอ่อนให้กับตำรวจครับ
เฮ้ย
เอา
ไอ้ควาย
40,000แล้วนะ
เจ็ดแม่ ยังเดือดไม่พอใช่ไหม เดี๋ยวกูจัดให้ เจ็ดแม่
เข้าไงวะ กดมาแล้วมีตังค์อยู่ มี400เอามายืมร้อยหนึ่งยืมร้อยหนึ่ง มาแล้วทำไงอ่ะ
ให้มึงเข้ามาฟังคำกูไม่โคตรจะฮิตให้มึงเข้ามาจำฟังรามกูสักนิดเอาไว้ให้แม่มึงฟังจำไว้อีกสักตี
ใครจะมวยกับตัวก็มาดิ
แคทหัวหลอนว่ะสู้ไม่ได้
ชื่อกูแทนทอมอยาก
80,000แล้วนะ
กูจัดให้เจ็ดแม่เจอกูดมตับไม่ต้องพูดมากจับไข่ทำฟงทำฟอร์มกูตบให้ไม่ต้องมาแอคแล้วมาโชว์โง่ทำตัวอวดเก่งที่มึงโก้เดี๋ยวกูยัดปากมึงที่ดิวโดจะเอาลูกซองหรือลูกโม่อยากเดือดกูจัดให้เย็ดแม่เจอกูดมตับไม่ต้องพูดมากจับไข่ทำฟงทำฟอร์มกูตบให้ไม่ต้องมาแอคแล้วมาโชว์โง่ทำตัวอวดเก่งที่มึงโก้เดี๋ยวกูยัดปากมึงที่ดิวโดจะเอาลูกซองหรือลูกโม่
ยัง รัก เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่ง เฮ้ยอย่าเพิ่งดิยังไม่เติมเลือดเลยอย่าเพิ่ง เติมเลือดเท่าไหร่วะ ไอ้อันนี้คืออะไรอ่ะ เอาเหรอทำไงวะ F8
ใช่ครับใจ พี่เพชรครับ
ไอ้เฮ้ย
เฮ้ยว่าเก็ต
ไม่รู้ไม่เคยมา
กี่รอบแล้วพี่
40
อ๋อมาละไอ้สัตว์
อยากเดือดกูจัดให้เย็ดแม่เจอกูดมตับไม่ต้องพูดมากมึงจับไข่ทำฟงทำฟอร์มกูตบให้ไม่ต้องมา แอคแล้วมาโชว์โง่ทำตัวอวดเก่งที่มึงโก้เดี๋ยวกูยัดปากมึงที่ดิวโดจะเอาลูกซองหรือลูกโม่อยากเดือดกูจัดให้เย็ดแม่เจอกูดุมตับไม่ต้องพูดมากมึงจับไข้ทำฟงทำฟอร์มกูตบให้ไม่ต้องมาแอคแล้วมาโชว์โง่ทำตัวอวดเก่งที่มึงโก้เดี๋ยวกูยัดปากมึงที่ดิวโดจะเอาลูกซองหรือลูกโม่
คงคิดว่าเก่งคงคิดว่าเจ๋งอดเบ่งในโลกออนไลน์มาทำเป็นแผลกันแน่กันแหนกันแซะกันแสโลกออนควายบอกตัวเองว่ามึงใช่แต่ทำไมกูฟังแล้วว่าไม่ควรมาแรปควรกลับไปดูละครหลังข่าวกับแม่มึงไปออลลีกไล่เจสมึงก็ห่างกับกูไกลเล็บมึงก็ห่างกับกูเป็นโลกูไม่อยากที่จะโชว์คนโชว์เขาไม่มีคนที่มีเขาไม่เคยโชว์ตั้งแต่เด็กจนตอนกูโตกูไม่เคยขี้โม้
พี่ชาย
กูจัดให้เย็ดแม่เจอกูดุมตับไม่ต้องพูดมากมึงจับไข้ทำฟงทำฟอร์มกูตบให้ไม่ต้องมาแอคแล้วมาโชว์โง่ทำตัวอวดเก่งที่มึงโก้เดี๋ยวกูยัดปากมึงที่ดิวโดจะเอาลูกซองหรือลูกโม่อยากเดือดกูจัดให้เย็ดแม่เจอกูดุมตับไม่ต้องพูดมากมึงจับไข้ทำฟงทำฟอร์มกูตบให้ไม่ต้องมาแอคแล้วมาโชว์โง่ทำตัวอวดเก่งที่มึงโก้เดี๋ยวกูยัดปากมึงที่ดิวโดจะเอาลูกซองหรือลูกโม่ จัดแม่ ยังเดือดไม่พอใช่ไหม เดี๋ยวกูจัดให้
ในนี้บอกอยู่
เจ็ดแม่อยากเดือดกูจัดให้เย็ดแม่เจอกูดุมตับไม่ต้องพูดมากมึงจับไข้ทำฟงทำฟอร์มกูตบให้ไม่ต้องมาแอคแล้วมาโชว์โง่ทำตัวอวดเก่งที่มึงโก้เดี๋ยวกูยัดปากมึงที่ดิวโดจะเอาลูกซองหรือลูกโม่ คุยเลยสัตว์ยัดแม่ทำฟงทำเฟี้ยวดูกูตบมึงเลี้ยวเลยคำพูดแม่งโคตรสะทุนอวดเก่งอวดเบ่งกูจับมึงเคี้ยวเลยการศึกษากูว่าก็ดีแต่ดิสพ่อกูนี่มันไม่เฟี้ยวเลยยัดแม่มันคนละรุ่นมึงช่วยดูด้วยเดี๋ยวกูดีดกระเจียวเลยตอนที่กูฟิปให้มึงเข้ามาฟังคำกูไม่โคตรจะฮิตให้มึงเข้ามาจำฟังรามกูสักนิดเอาไว้ให้แม่มึงฟังจำไว้อีกสักตีดชื่อกูอะแทนทอมอยากเดือดกูจัดให้เย็ดแม่เจอกูดุมตับไม่ต้องพูดมากมึงจับไข้ทำฟงทำฟอร์มกูตบให้ไม่ต้องมาแอคแล้วมาโชว์โง่ทำตัวอวดเก่งที่มึงโก้เดี๋ยวกูยัดปากมึงที่ดิวโดจะเอาลูกซองหรือลูกโม่อยากเดือดกูจัดให้เย็ดแม่เจอกูดุมตับไม่ต้องพูดมากมึงจับไข้ทำฟงทำฟอร์ม
แคทตายก่อนนะ ไอ้แคทแพ้ปะเนี่ย
ไอ้สัตว์
กูตบให้ไม่ต้องมาแอคแล้วมาโชว์โง่ทำตัวอวดเก่งที่มึงโก้เดี๋ยวกูยัดปากมึงที่ดิวโดจะเอาลูกซองหรือลูกโม่
แต่ไอ้บังไม่โดนกูเหรอวะ
ตอนที่มึงแรปมึงบอกว่าเพลงดิคำกูแนะนำมึงควรจะคิดคิดนี่ NT มามึงควรจะชิดชิดลำมึงกระจอกไม่ได้ครึ่งกูสักนิดพวกมึงกะโหลกมึงยังกระโปกกู number one แต่พวกมึงแม่งที่โลมึงมันยังกากมีแต่ขี้ปากกลัวของจริงแต่พวกมึงแม่งจะจากมากับทันทำและบัดดี้มึงดีตรงไหนช่วยบอกกูให้รู้สิมึงอาจจะพำโนกันกระทำกูนั้นยังแรปและกูรันกันทุกวันกูไม่สนมึงหรอกมึงแค่พวกกระจอกเอาเวลาที่พวกมึงพิมพ์แนะนำกลับบ้านไปตีดอกคุยตอนที่กูสดมึงยังจำและยังจดพิมพ์กันจังเหมือนมึงสดระวังนะกลายเป็นศพพ่อแม่มึงก็คงสลดตอนที่มึงเรียนทำไมไม่จบไม่ต้องมาพิมพ์กันแน่กันแหนไม่ต้องตอแหลเดี๋ยวตบสลบเว้ย
อยากเดือดกูจัดให้เย็ดแม่เจอกูดุมตับไม่ต้องพูดมากมึงจับไข้ทำฟงทำฟอร์มกูตบให้ไม่ต้องมาแอคแล้วมาโชว์โง่ทำตัวอวดเก่งที่มึ
โก้เดี๋ยวกูยัดปากมึงที่ดิวโดจะเอาลูกซองหรือลูกโม่ เดือดกูจัดให้เย็ดแม่เจอกูดุมตับไม่ต้องพูดมากมึงจับไข้ทำฟงทำฟอร์มกูตบให้ไม่ต้องมาแอคแล้วมาโชว์โง่ทำตัวอวดเก่งที่มึงโก้เดี๋ยวกูยัดปากมึงที่ดิวโดจะเอาลูกซองหรือลูกโม่
คงคิดว่าเก่งคงคิดว่า
โทนี่กี่วินแล้วอ่ะ
90
ทำเป็นแผลกันแน่กันแหนกันแซะกันแสโลกอ่อนควายบอกตัวเองว่ามึงใช่แต่ทำไมกูฟังแล้วว่าไม่ควรมาแรปควรกลับไปดูละครหลังข่าวกับแม่มึงไป All I like this มึงก็ห่างกับกูไกลเล็บมึงก็ห่างกับกูเป็นโลกกูไม่อยากที่จะโชว์คนโชว์เขาไม่มีคนที่มีเขาไม่เคยโชว์ตั้งแต่เด็กจนตอนกูโตกูไม่เคยขี้โม้
มันรู้กูบิดแน่ไอ้สัตว์บังอ่ะมันรู้กูบิดแน่
กูจัดให้เย็ดแม่เจอกูดุมตับไม่ต้องพูดมากมึงจับไข้ทำฟงทำฟอร์มกูตบให้ไม่ต้องมาแอคแล้วมาโชว์โง่ทำตัวอวดเก่งที่มึงโก้เดี๋ยวกูยัดปากมึงที่ดิวโดจะเอาลูกซองหรือลูกโม่เดือดกูจัดให้เย็ดแม่เจอกูดุมตับไม่ต้องพูดมากมึงจับไข้ทำฟงทำฟอร์มกูตบให้ไม่ต้องมาแอคแล้วมาโชว์โง่ทำตัวอวดเก่งที่มึงโก้เดี๋ยวกูยัดปากมึงที่ดิวโดจะเอาลูกซองหรือลูกโม่
แคทเสียพี่เสียมาแล้ว คือดีนะผมไม่พนันกับพี่อ่ะ ตังค์ผมปวดตูดไปแล้ว
392 ครับคุณตำรวจ
แล้ว โทษนะ
ขอบคุณมากครับไว้เจอกัน
อ๋อ
392ขอบคุณครับ
โอเคครับ เดี๋ยวลองฝึกสคริปต์นี้ก่อนผมไม่รู้อ่ะ
เรียบร้อย ได้ครับครับถ้าสมมติถ้าฝึกแล้วถ้าสมมติจะตอนไหนฮะติดต่อได้เลย
โอเคครับ ได้เดี๋ยวผมทักไปครับ
ได้ครับสนุกสนุกกันนะโอเคครับไปละ
ครับผมครับ
ไปดีกว่าเพื่อน
ให้รำคาญอยู่ในมุมมืดที่เธอไม่เห็น แม้วิญญาณของเธอมันอัศวิน รัตติการหลบอยู่ในเงาตอนเธอเหงา
วะ
มึงชนะมันรัวเลย
หึ
มึงชนะมันรัวๆเลย
ใช่กูชนะมา 10-0เพื่อน
แต่มันก็ต่อยเก่งนะแต่มันก็ต่อย
10-0เพื่อน
อืม
เริ่มไม่ถึงครึ่งหลอด
เออเสร็จ
โทษที ตำรวจ มันชอบโดน
เออแล้วใครขายยาวะ
เนี่ยโอ้โหด่วน
รีบโพสต์อยู่
แต่รู้เธอคงไม่คิดจะหันมามองแต่ขอแค่ได้คุ้มครองเธอ
แป๊บนึงนะ
ไม่ว่าใครบอกเลยอย่าคิดจะลองฉันนั้นก็แค่ อยากอยู่ข้างเธอตอนเธอแย่ จำไว้ข้อแรกเมื่อเธอโอเคเราก็แยก If you want me to go แค่บอกฉันว่า
No,
no no.
no, no.